แสงนวลนวลชวนให้คนคลั่งไคล้ ดูเรือนวิไล แสงสุขใสนุ่มอ่อนนี่หรือ เขาเรียกว่าแสงนีออนที่คนบ้านป่าคาดอนเข้ามานอน ลงแสง พบชายชาญชวนด้วยเชิงเจ้าชู้ พา ไปเที่ยวดู แสงเลิศรู้มากแห่ง เพลิดเพลินเลอจิตไม่คิดระแวงสุดท้ายมาเจอสีแสงห้องตกแต่ง โรงแรม กลายเป็น แมงเมาโง่เงาทั่วไป ที่เห็นแสงไฟ นึกว่าเย็นชื่นช่ำแสงนีออนสาดสะท้อนร่างสาวจ้า แจ่มทั้งหมดหมดที่โรงแรมแล้วเขาเลย ลบหาย ฉันนอนคอย คอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตาแสนเววา เหนื่อยหน่ายเจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วพรหมเทพใจร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน ฉันนอนคอยคอยเขาก็ ไม่มา นอนกินน้ำตา เป็นแววว่า เหนื่อยหน่าย เจอแสงนวลอ่อนนีออนฉันอายลาแล้วกรุงเทพจะร้ายอยู่ก็อายแสง นีออน
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณก้อยค่ะ หมายเลขสี่อ่ะตอนนี้เปิดแล้วค่ะใครอยากจะมาให้พวงมาลัยเป็นกำลังใจกับคุณก้อยเชิญได้เลย ย้ำกติกาอีกหนึ่งรอบนะคะสำหรับแขกผู้มีเกียรติที่เพิ่งมาถึงงานของเราในตอนนี้นะคะหากว่าอยากจะได้ที่นั่ง วี ไอ พี รวมไปถึงพวงมาลัยที่จะมาให้กำลังใจผู้เข้าแข่งขันแบบนี้คุณสามารถไปเล่นเกมตามบูธกิจกรรมต่างๆค่ะและแลกรับสิทธิ์มาได้เลยง่ายมากง่ายมากนะคะอย่าลืมกิจกรรมแบบสแตมป์ของเราด้วยนะคะอ่ะเรียบร้อยแล้วขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงค่ะด้านนี้ค่ะ โอเค ใครต้องการจะให้พวงมาลัยนะคะพวงมาลัยนี้มีค่านะหนึ่งพวงเท่ากับหนึ่งคะแนนยิ่งได้พวงมาลัยเยอะเท่าไหร่ก็สามารถมอบเป็นคะแนนพิเศษให้กับผู้เข้าแข่งขันได้ขอเสียงปรบมือให้กับคุณก้อยค่ะ เอาละค่ะ